จบไตรมาสแรกบริษัทอสังหากวาดกำไรกันอู้ฟู่ สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยคุยครบเครื่องเรื่องอสังหานะคะ เราจะมาพบกันทุกๆสัปดาห์ค่ะ ในข่าวคราวของแวดวงอสังหานะคะ ยุ้ยก็จะนำมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ หลายๆคนก็กำลังพูดถึงโครงการแนวราบแนวสูงนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ โครงการแนวสูงอย่างเช่นคอนโดตอนนี้นะคะ การซื้อขายไม่ค่อยคล่องมาก แต่ว่าที่ขายได้ก็จะเป็นคอนโดที่เสร็จแล้วซะส่วนมากนะคะ ตอนนี้ค่ะบริษัทอสังหาหลายๆ บริษัทค่ะเขาก็เลย move ไปจากแนวสูงนะคะ move ไปแนวราบกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการขายแล้วก็ทำกำไรมากขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังว่า 11 อันดับบริษัทที่ทำกำไรมากที่สุดมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากบริษัทแรกบริษัท Land and House มหาชนนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำกำไรได้มากที่สุดเป็นอันดับ1ค่ะกำไรนั้น 1,700 ล้านนะคะ มากกว่าปีที่แล้ว 400 กว่าล้านค่ะ เทียบได้ว่ามากกว่าปีที่แล้วถึง 29 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยละค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า Land and House มีอะไรบ้างนะคะ โครงการแนวราบมีเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเพื่อนๆได้ขับรถไปตามชานเมืองนะคะ ก็จะเห็นหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเวลาจิโอศรีวลี นันทวัน มันธนา ลัดดาวัน ลัดดาลม ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นโครงการของ Land and House ค่ะและอันดับ 2 ค่ะ บริษัท AP Thailand จำกัดมหาชน ที่มีกำไร 1,400 ล้านนะคะ สูงสุดเป็นอันดับ 2 เพิ่มขึ้นเป็น 127 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ และมีรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 1 จำนวน 9,000 ล้าน เพิ่มขึ้น 68% ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ รายได้ 9,000 กว่าล้านนี้นะคะ แบ่งเป็นแนวราบ 8,000 กว่าล้าน แล้วก็แบ่งเป็นแนวสูงนะคะ 800 กว่าล้านบาทค่ะสำหรับกลยุทธ์และก็ทางรอดของ AP นั้นนะคะ เขาใช้กลยุทธ์แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย AP เนี่ยมีผลประกอบการที่ดีนะคะ เพราะว่าอันดับแรกนะคะ เขามีการจัดการในระบบบริษัทที่ดีนะคะ แล้วก็มีกระแสเงินสดในบริษัทที่มีการจัดการที่ดี และอีกหนึ่งกลยุทธ์ของ AP นะคะ ก็คือการกระจายโครงการต่างๆ ไปยังหลายๆทำเลค่ะ ปี 2564 นี้นะคะ AP ก็ประกาศค่ะว่าจะมีโครงการต่างๆ ทั่วเมืองเลยเนี่ยนะคะ 144 โครงการ หรืองบประมาณประมาณ 100,000 กว่าล้านบาทค่ะ และในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะมีโครงการใหม่ๆ 3 โครงการที่เกิดขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือเซ็นทรัลราชพฤกษ์สวนผัก 3 เซ็นทรัลพหลโยธินวิภาวดี 2 และ Home Office District รามอินทราจตุโชตินะคะ ซึ่งทั้ง 3 โครงการนี้จะเริ่มเปิดในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะและอันดับ 3 นะคะ บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ มีกำไรถึง 800 กว่าล้านนะคะ ในส่วน 800 กว่าล้านนั้นนะคะ 73% ค่ะ เป็นส่วนของแนวสูงค่ะ คือคอนโดนะคะ และอีก 27% เป็นส่วนของแนวราบนะคะ และสำหรับในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้นะคะ ทาง Origin ค่ะ ก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีเพิ่มด้วยกันขึ้นมาอีก 3 โครงการค่ะ นั่นก็คือโครงการแฮมตันศรีราชา โครงการแกรนด์บริทาเนียราชพฤกษ์พระราม 5 และโครงการแกรนด์บริทาเนียบางนากม 12 นะคะ ซึ่งทั้ง 3 โครงการนี้มีมูลค่ารวมกว่า 4,200 ล้านบาทค่ะอันดับ 4 นะคะ บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งทำกำไรได้ 700 กว่าล้านเลยนะคะ แต่ว่ากำไรนี้ก็คือเมื่อเทียบกับปีที่แล้วลดลงไปประมาณ 8 ล้านกว่าบาท หรือประมาณ 1% ค่ะ และตอนนี้นะคะ ศุภาลัยก็มีโปรโมชั่นค่ะ ชื่อว่าศุภาลัยสบายๆอยู่ฟรี 24 เดือนนะคะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่กันฟรีๆยาวๆไปเลยเป็นเวลา 2 ปีค่ะ อยู่แบบไม่ต้องผ่อนเลยนะคะ ซึ่งศุภาลัยก็คาดว่านี่แหละอาจจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทำให้ศุภาลัยขายได้ แล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นค่ะ อันดับ 5 นะคะ บริษัทพฤกษานะคะ ซึ่งมีกำไร 600 กว่าล้านค่ะ ต่ำกว่าปีที่แล้วนะคะ 300 กว่าล้านนะคะ ซึ่งคิดเป็น 34% ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ พฤกษาก็ได้เปิดโรงพยาบาลวิมุตนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในเครือของพฤกษานะคะ ที่ตอนนี้ค่ะก็ให้ประชาชนทั่วไปค่ะ สามารถเข้าไปจองฉีดวัคซีนโควิด-19 ได้นะคะ ยี่ห้อโมเดอร์นาค่ะ ซึ่งตัววัคซีนก็จะมาในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ และอันดับที่ 6 ค่ะ บริษัท Noble Development นะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะมีกำไรถึง 480 กว่าล้านค่ะ ก็ประมาณ 17% นะคะ แบรนด์ของ Noble ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคอนโดในเมืองค่ะ อันดับ 7 ค่ะ บริษัท Fraser Property ประเทศไทยนะคะ หรือที่เราคุ้นชื่อค่ะในชื่อของ Golden Land ค่ะ ซึ่งตอนหลังๆค่ะมีการเปลี่ยนหลักทรัพย์ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเป็น Fraser Property ค่ะ ในไตรมาสแรกนั้นนะคะ ทาง Fraser Property หรือ Golden Land นี้นะคะ ก็จะมีกำไรนะคะอยู่ประมาณ 440 กว่าล้านบาทนะคะ เป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะถึง 44% เลยล่ะค่ะ ประมาณที่เพิ่มขึ้นนะประมาณ 130 กว่าล้านนะคะ และอันดับ 8 ค่ะ เป็นบริษัทที่น่าจับตามองค่ะ นั่นก็คือ SC Asset นะคะ เพราะว่ามีกำไรมากถึง 430 กว่าล้านนะคะ และในกำไรนี้ค่ะ เป็นส่วนของแนวราบ 81% เป็นแนวสูงคอนโดถึง 12% ค่ะ และในส่วนของแนวราบนะคะ ตลาดกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นในแนวของกลุ่ม Luxury ค่ะ ซึ่ง SC Asset เนี่ยทำผลกำไรได้ดีนะคะ มาเป็นอันดับ 1 ถึง 15% ในบ้าน Luxury ในแบรนด์ต่างๆ เมื่อเทียบกันแล้วนะคะ และบริษัทได้วางกลยุทธ์ไว้นะคะ ว่าจะเป็นแบรนด์บ้านเดี่ยวอันดับ 1 ในใจของลูกค้าค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็จะมีเปิดด้วยกันทั้งหมด 8 โครงการนะคะ มูลค่า 9,000 กว่าล้านค่ะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะมีโครงการหนึ่งที่เปิดขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เพชรเกษมปิ่นเกล้ามีมูลค่าโครงการนะคะต่อหลังนะคะ ราคาต่อหลัง 20-30 ล้านบาทค่ะ อันดับ 9 บริษัท Quality House ค่ะ หรือที่เราคุ้นชื่อกันว่า Q House นะคะ Q House เนี่ยทำกำไรได้ 430 กว่าล้านนะคะ ซึ่งกำไรนั้นลดลงกว่าปีที่แล้วในช่วงเดียวกันนะคะ 80 ล้านค่ะ ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ค่ะมาจากแนวราบนะคะ เราก็ณช่วงนี้นะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแนวสูงของ Q House เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราต้องคอยติดตามกันค่ะ และอันดับ 10 ค่ะ บริษัทแสนสิรินะคะ ซึ่งปีนี้มีกำไรถึง 384 ล้านค่ะ ขึ้นมาจากปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วแค่ 62 ล้าน ขึ้นมาถึง 520% ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่มีอัตราการเติบโตของกำไรสูงที่สุดเลยนะคะ 520% เราก็เห็นตามสื่อต่างๆค่ะ ของโครงการต่างๆของแสนสิริ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นใดๆต่างๆก็ตามนะคะ นั่นแหละค่ะทำให้อัตราการเพิ่มของกำไรในปีนี้ของแสนสิริเรียกได้ว่าสูงที่สุดเป็นอันดับ1ค่ะ และอันดับที่ 11 ค่ะ บริษัท Asset White ถือว่าเป็นบริษัทอสังหาน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เพิ่งเริ่มมีการเทรดเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ส่วนกำไรในไตรมาสแรกค่ะ สูงถึง 320 ล้านบาทนะคะ แล้วก็แว่วๆมาค่ะว่าในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ ก็จะมีโครงการหนึ่งแถวบางนาค่ะ ชื่อว่า Atmos นะคะ ถ้าใครเป็นลูกค้า Atmos อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าของ Asset White อยู่แล้วย่อมรู้เลยล่ะค่ะว่าโครงการส่วนมากของ Atmos หรือ Asset White เนี่ยนะคะ จะเป็นโครงการที่โอ้โห ใส่ทุกอย่างจัดเต็มค่ะ ให้ลูกบ้านเนี่ยเกิดความสะดวกสบายค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ 11 อันดับที่ยุ้ยนำมาเล่าสู่กันฟังนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของในช่วงไตรมาสแรกนะคะ ว่าแต่ละบริษัทนั้นมีอันดับใดบ้าง มีบริษัทใดบ้างที่ทำกำไรได้สูงสุดนะคะ จริงๆแล้วค่ะมีหลายๆคนเข้ามาค่ะสอบถามว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเลือกจะซื้อบ้านหรือจะซื้อคอนโดเนี่ยเราควรที่จะดูแบรนด์ไหมจริงๆแล้วมีความสำคัญค่ะ แบรนด์มีความสำคัญ เพราะแบรนด์เนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือ การที่แต่ละบริษัทเนี่ยทำกำไรได้ดีเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เมื่อเกิดความน่าเชื่อถือแล้ว ลูกค้าก็จะต้องรับการบอกต่อนะคะ แล้วแบรนด์นั้นก็จะขายได้ค่ะ และนี่ค่ะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ 11 อันดับนี้นะคะ มียอดขายในการทำกำไรในไตรมาสแรกที่ดีค่ะ ครั้งหน้านะคะพี่ยุ้ยจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังในแวดวงอสังหาเตรียมติดตามชมค่ะสำหรับครั้งนี้ต้องไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ